ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิสุทธิ์ศักดิ์ Channel ครับ เอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ Review ครับ วันนี้เราอยู่กับการไฟบรรยากาศชุด วี จี ที อะไรวะเป็นคนอ่านนั้น วี จี ที วี แอล ดี แอล ที ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ชุดอุลตร้าแมนไทกะนะครับผมที่แรกว่าซื้อของอีกอันหนึ่งอะที่แรกว่าจะซื้อ เอ้ย ขออธิบายก่อนนะ ขอบ่นก่อน คือผมนึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีอุลตร้าแมนเยอะกว่า อุลตร้าแมนหลายแบบกว่า นอกจากอีกสามตัว อีกสามตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ไปไปไปมาอีกกองหนึ่งแม่งเยอะกว่าเว้ย เราเราคิดว่า เออ คุณจะจัดอีกกองหนึ่งเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้รีวิวกล่องนี้ไปก่อนนะครับ โอเคแล้วผมเปิดมาก่อนสุ่มไว้แล้วเรียบร้อยนะแป๊บนึงผมเปิดสุ่มไว้แล้วกล่องนี้ผมได้แป๊บนึงผมว่าวันนี้ไม่ได้ใช้โต๊ะนะครับผม โต๊ะไม่ว่างวันนี้ โอเค หลังกล่องวันนี้ผมสุ่มได้เจ้านี้ครับ อุลตร้าแมนไทกะไทสโตเรียมเบรดนะครับผม โอเค ปั๊มทองสวยงาม โอเค หลังกล่องผ่านไป มาเข้าเรื่องดีกว่า เข้าเรื่องรีวิวกันดีกว่านะครับ อ่า ผมจะเริ่มจากเกรดศูนย์ไปหาเกรดสามเหมือนเดิมนะ แล้วก็ กิฟฟอสไว้ที่หลังเหมือนเดิม เริ่มจากอันแรกนะครับ ที่เขาให้มาก็จะเป็น ตัวเริ่มเป็นอุลตร้าแมนไทกะ เออ ธรรมดาหนึ่งใบ ตัวเริ่ม ผมจะไม่ขออธิบายประวัติของไทกะมาก ไม่ขออธิบายประวัติไทกะนะครับ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ โอเค ผ่านไปไทกะผ่านไป ต่อมาเป็นอุลตร้าแมนไทกะโพสนะครับ เป็น Critical Trigger ตัวต่อมาเป็นอุลตร้าแมนไททัสโพสนะครับผม นั่นไง ว่านั่นไง เป็นคลิปเหมือนกัน คลิปบวกหมื่นนะครับ รอบนี้เป็นคลิปบวกหมื่นทั้งคู่นะ เป็นแบบคลิปเออเขาเรียกว่าอะไร คลิปภาค V ทั้งคู่นะครับผมต่อมาเป็นอุลตร้าแมนไทกะคลิกนะครับ เป็น draw trigger นะครับผม ตัวต่อมาเป็นอุลตร้าแมนไทอุลตร้าแมนฟูมาโพสนะครับผม เป็น heal trigger นั่นเอง โอเคครับ trigger ก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเค ผ่านไป แล้วเราเริ่มเร่งๆไปจัดกันต่อดีกว่า อืมมาจากที่เกรดหนึ่งนะครับผม เกรดหนึ่งถึงไหนวะเกรดหนึ่งโอเคมาถึงนี้ ตอนแรกให้เป็น อุลตร้าแมนฟูมาโพสต์ ขอใช้สำเนียงญี่ปุ่นแบบดัดๆหน่อยกันนะ เอาเฮ้ย ฟูมะ อ้าวฟูมาโพสให้มาสามใบเองเหรอฮัลโหล ไม่ดูรีวิวเลย ฟูมาโพสให้มาสามนะ แล้วก็ เอ่อไททัส เวอร์ชันเบ่งยินเบ่งกล้ามอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ ให้มาสี่ใบเป็น พี จี นะครับผม แล้วต่อมาเป็น อุลตร้าแมนไทกะโฟตอนเอิร์ธนะครับให้มาสี่ใบ โอเคอันนี้มาสี่ แต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันเนาะ ต่อมาเป็นอุลตร้าแมนฟูมะ อะไรวะเนี่ย เออช่างมันเถอะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเว้ย ผมดูรีวิวมาแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้จำชื่อเหมือนเดิมอันนี้ อันนี้มาสี่ใบเหมือนกันครับ โอเคครับผมเกรด หนึ่งก็จะมีเท่านี้นะครับ โอเคผ่านไปเก็บก่อนรถอย่างรวดเร็ว วันนี้ไม่ขอคัดกล้องเพราะถ่ายรีบถ่ายรีบเสร็จ โอเคมาต่อที่เกรดสองนะครับผม เกรดสองใบแรกให้เป็น อุลตร้าแมนไททัส พันช์นะครับผม ว่าแล้ว ไททัสพันช์ให้มา สามใบ ตัวต่อมาให้เป็น อุลตร้าแมน ไทกะโพส เกรดสองอีก สามใบนะครับผม ตัวต่อมาเป็นอุลตร้าแมน ไทกะ โฟตอนเอิร์ธโพสอีกสี่ใบนะครับผมเกรดสองก็จะมีแค่นี้ครับเกรดสองให้มาเหมือนเดิมพื้นฐานไม่มีเยอะ โอเคผ่านไป มาถึงเกรดสามนะครับผมเกรดสามให้ ให้เป็น อ่าอันนี้ก่อนแล้วกัน อุลตร้าแมน ไทกะ โฟไทโซเดียม ไทเบลดนะครับ สี่ใบ ตัวต่อมาให้เป็น อุลตร้าแมนไทกะ ไทสโตเรียมเบลดนะครับ หรือเปล่า ใช่ใช่วะไม่ใช่เดี๋ยวรอ เออ อะไรสักอย่างอะ ให้มาสี่ใบนะครับ ฟอยหนึ่งไม่ฟอยสี่ไม่ฟอยสามนะครับ แล้วก็สุ่มหลังกล่อง แม่งตัวเดียวกับหน้ากล่อง อ่ะ มาถึง Gift Force นะครับ Gift ตัวนี้จะให้เป็น Gift Protect นะครับผม Protect คืออะไร Protect คือ Gift ที่ เปรียบเสมือน Perfect Guard ดีๆนี่เอง นี่ครับ ให้มาสี่ใบนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ